สวัสดีครับเพื่อนๆผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีพิจารณาคดีนะครับของศาลจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นคดีที่เกี่ยวกับ บริษัทที่ซื้อหนี้เสียนะครับแล้วก็เอามาฟ้องนะครับลูกความของผมนะครับซึ่งลูกความของผมคนนี้เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยประถมนะครับตั้งแต่สมัยประถมเลย พอดี แต่จริงๆภูมิลำเนาเขาอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ทีนี้เขาก็มาขึ้นศาลนะครับแล้วก็พอดีว่า search ใน Facebook นะครับแล้วก็เจอผมนะครับ ขึ้นมาคนแรกเลยเอ้าเพื่อนเรานี่หว่าก็เลยโทรมาปรึกษาผมนะครับผมก็เลยบอกว่างั้นลองเอาสำนวนมาให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าคดีนี้จะมีจุดเงื่อนแง่ การพลิกคดีเอาชนะได้อย่างไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะไปฟังนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดนะครับหัวใจกดติดตามตรงนี้ผมด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆครับ คือบริษัทนี้เป็นบริษัท ที่คอยซื้อหนี้เสียนะครับมาบริหารพูดง่ายๆก็ หนี้แสนหนึ่งอาจจะซื้อมา 2-3 พันนะครับ 2-3 หมื่นนะครับ เพื่อเอามาบริหารนะครับวิธีการของเขาก็ง่ายนิดเดียวครับเขาก็ไปเหมา มันจะมีหนี้เสียตามธนาคารนะครับเพื่อนๆแล้วก็เขาก็จะเปิดประมูล แล้วพวกสำนักงานพวกนี้ก็จะไปประมูลซื้อมาในราคาถูกมาก ในราคา 10% 20% 5% 10% ในมูลหนี้ไม่กี่บาทแสนนึงอาจจะซื้อมาไม่กี่พันนะครับ แล้วก็เอามาบริหารโดยการเอามาฟ้องนะครับพวกเรานะครับถ้าพวกเรานะครับ บางคดีนะครับหนี้มันเป็น10 ปีแล้วนะครับ บางทีเราก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับไปทำงานที่อื่นแต่ พอมันฟ้องนะครับ มันส่งหมายไปที่บ้านเดิมของเรานะครับบางครั้งใครไม่รู้นะครับไม่มาศาล ศาลก็จะพิพากษาคดีให้บริษัทพวกนี้ชนะไปเลยนะครับทีนี้มาดูคดีของเพื่อนผมนะครับคดีนี้นะครับปรากฏว่าพอผมมาตรวจสำนวนพบว่านะครับ จำเลยหรือเพื่อนผมเนี่ยชำระหนี้ครั้งสุดท้ายมาเกิน10 ปีแล้วนะครับเกิน10 ปีแล้ว แปลว่าอะไรครับหนี้นี้ขาดอายุความแน่นอนนะครับผมก็เลยทำคำให้การนะครับ ขอให้ศาลนะทำคำร้องนะครับขอให้ศาลวินิจฉัยข้อกฎหมายเบื้องต้นเกี่ยวกับอายุความนะครับแล้วก็ถ้าจำเลยจะถอนฟ้องเนี่ยผมก็จะทำคำร้องขอคัดค้านการถอนฟ้องด้วยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ศาลนะครับวินิจฉัยว่าคดีนี้ขาดอายุความแน่นอนแล้ว ไฟแนนซ์จะไม่มีโอกาสนะครับเอาคดีนี้มาฟ้องใหม่ในอนาคตได้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าถูกฟ้องอย่าลืมตรวจเช็คคำฟ้องของตัวเองให้ดีนะครับว่าขาดอายุความแล้วหรือยังและยังไงเจอกันนะครับผม